ครับ
โรงทานหมูจุ่มนะคะ
พระทานของพ่อ ไปตั้งการแข่งขันว่าว โคมลอยบั้งไฟอย่างเนี้ยครับไปอยู่ตัง นอกวัดนะครับ ไปพอได้ ครับถ้าท่านร่วมทำบุญ200นะครับคณะกรรมการของวัดคณะกรรมการหมู่บ้าน ก็ ตอบแทนท่านด้วย
คนใส่ตั้งแหลกกำแหลกมันบ่ฮู้เตี่ย
ต้น ไฟนะครับ
คนใส่กำแหลกมันบ่ฮู้เตี่ย
มาได้ถ่ายหน้านะเจ้าถ่ายแต่หมูจุ่ม
วันนี้มีหมูลวกเด้อตอนบ่ายเนี่ย
เจ้าเจ้า เพราะว่าคนที่เขาแถวเปิ้นบอกให้ถ่าย เปิ้นอาย <laughs> แม่นะ
ที่ ต้นเงินนะครับ
แต่คนทำบุญเขาว่าต้องอายเนาะ
ประกาศเนี่ยน้องเมย์ครับน้องเมย์กลับไปจาก
เอาได้เลยเจ้า
ต้องไปเรียงคิวนะเจ้า
แซงคิวเด้อฮะบัดแรงคิวเด้อ
ฮะ
อีขันยืน
อยู่แถวนี้อยู่กลาง เชิญมาฮับของที่ระลึกจากท่านพระครู
เป็นคลิปเจ้าเป็นคลิป ฮะ ลง YouTube เจ้าลง YouTube
เอาตอนนี้ออกกันป้าเอาตัวนี้ก่อน
เอานั่นออก
ตอนนี้ออกเดี๋ยว
เอานั่นตามข้างใน
มายายเขียนของแล้วยายเขียน
ไม่กินแล้วค่ะแถวยาวมาก กินไปก็อ้วนเนาะไม่ต้องกินนะคะ หมอเขาไม่ให้กินจุกจิก กินเป็นเวลา โอ้ให้มันครบ3 ชั่วโมงนะคะ อีกประมาณ10 นาทีนะคะ อ๋อพักบ่ได้พักบ่ได้เดี๋ยวตอนบ่ายมี ตอนบ่ายจะไลฟ์สดได้บ่ได้บ่ฮู้นี่ซอจะเลอะนะตอนบ่าย เดี๋ยวถ้าเขา ถ้าจะไปไลฟ์สดแล้วถ้าจะทำเป็นคลิป เพราะว่ามันจะ ซอหยาบหน่อย หิวน้ำขนาดเลย เขาจะเรียงแถวเป็นระเบียบมากนะคะ เรียงแถวเป็นค่ะไม่ดีมาก ดีมากค่ะเรียงแถวเป็นระเบียบนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เยี่ยมมากนะคะจะเรียงแถวนะคะ เยี่ยมมากเลย อ๋อแจกหมูจุ่ม คนถ่ายภาพไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าแถวยาวมาก คนถ่ายภาพจะไปเอาทีหลังนี่หมดแล้วนะคะ ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องกินมากนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
หิวน้ำไปหาน้ำที่โอ้น้ำอยู่ตรงโน้นน้ำอยู่ตรงโน้น น้ำอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนหิวน้ำมาก เดี๋ยวพอสาวๆเนอะเลือกเอาเลยเนอะคนเฒ่าเนอะ โอ้นี่สาวงามนี่ถ่ายได้ สาวงามก็ รอคิวนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆนะคะ รอคิว เป็นตัวอย่างที่ดี ใช่ใช่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดี อยากกินน้ำอ่ะ โอ้นี่โรงทาน นี่โรงทาน ขนม
ขนมนมค่ะ
ขนมนม
ขนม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  เจ้าซอบุญซอนว่าซอไหนเนี่ย ซอแดงนี่ยังเดี๋ยวก็ซอ
มาเพิ่งมาหลายก็สวัสดีครับ
น้ำมีไหนเดี๋ยวหาน้ำกินก่อน มันไม่มีเลยน้ำ น้ำไม่มีกิน
ซุปมือหยวมใส่หยวมใส่ กินได้นะเรื่องกุ้งน่ะ น่าก็หาจะหากินได้เรื่องกุ้งว่ะ